สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนน้อยที่อาจใช้ไปไวดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงใบโหระพานะผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนนะกินได้หรือเปล่า อืม ก็เรามาดูค่า pH ของใบโหระพาก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า เจ็ด แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของใบโหระพาเนี่ยจะอยู่ที่ แปด นะครับผม อ่า มันต่ำกว่า เจ็ด ใช่ไหม ใช่ แสดงว่ามันแทบไม่มีกรดเลยครับผม อืม หรือไม่มีกรดเลยด้วยซ้ำ แล้วคนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ไหม เพราะว่าไม่ใช่ผัก ทุกชนิด ที่คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ อืม ใบโหระพาสามารถช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้นะครับผม เพราะอาอ้างอิงจากเว็บ <laughs> ไม่ใช่เว็บอ้างอิงจากเว็บ Health Site นะครับผม เขาบอกว่า ใบโหระพาเนี่ยสามารถช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้โดยตรงเลย เพราะว่ามันอาจจะมีไม่ใช่มันอาจจะมันมีไฟเบอร์นะครับผม ไฟเบอร์เนี่ยดีต่อคนเป็นกรดไหลย้อนมากๆ เพราะว่ามันสามารถช่วยให้อา ลำไส้เราทำงานดีขึ้น ช่วยเราย่อยง่ายขับถ่ายง่าย และยังสามารถช่วยดูดซับกรดได้ด้วยครับผม แล้วก็อันนี้เพิ่มเติมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเวอร์ไปหรือเปล่านี่แต่ว่าเขาเขียนมาอย่างนี้นะเขาเขียนว่าการเคี้ยวใบโหระพาแค่สามใบอ่ะ ก็ทำให้อาการกรดไหลย้อนดีขึ้นแล้ว เขาเขียนมาอย่างนี้จริงนะ ผมคิดว่าเอ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่าแค่สามใบเองนะ แล้วก็ที่ผมสงสัยคือในเว็บในเว็บนั้นนะเขาเขียนภาษาอังกฤษว่า chew chew นี่หมายถึงเคี้ยวนะผม เอ๊ะถ้าหากใช้คำว่า chew เนี่ย C H E W ครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอใบโหระพาที่เขาพูดถึงเนี่ยเป็นใบโหระพาที่ดิบหรือเปล่า คือกินดิบๆเลย เพราะว่า chew นี่มันหมายถึงว่าเคี้ยวเคี้ยวแบบเคี้ยวอ่ะ ถ้าหากใช้คำว่า eating อ่ะ ผมก็คิดว่าน่าจะ เอาใบโหระพานั้นอ่ะมันทำเป็นอาหารก่อน อืม แต่เขาใช้คำว่า chew นี่ เหมือน เหมือนกับว่า กินดิบๆอะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เรากิน <laughs> ส่วนใหญ่เรากินใบโหระพาดิบๆกันเนาะประเทศไทยบ้านเราอะแต่ว่าเนื่องจากมาจากเว็บต่างประเทศนะผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขากินดิบๆกันหรือเปล่า แต่เขาใช้คำว่า chew ก็เคี้ยวอะเหมือนเหมือนเหมือนกินดิบๆเลยอะสามใบอะอืมเขาเขาบอกว่านำมาเคี้ยวสามใบก็ อาการกรดไหลย้อนก็ดีขึ้นแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเวอร์ไปเปล่านะ แต่ส่วนตัวคิดว่าเวอร์เวอร์ไปหน่อย แต่มันก็มาจากเว็บที่ อ้างอิงได้อะครับผม อืม อาจจะต้องลองด้วยตัวเองก่อน แต่ผมคิดว่าสามใบ เรากินหกใบก็ได้อะเวลาเรากิน อะไรอะกินผมใบโหระพาเป็นเครื่องเคียง เราก็ไม่ได้จะเคี้ยวแค่สามใบเนาะเราก็น่าจะเคี้ยวมากกว่านั้น ก็ถ้าอ้างอิงตามตามนั้นก็ตามเว็บไซต์นะใบโหระพาช่วยเรื่องกรดไหลย้อนได้ครับผม แล้วก็ถ้าอิงตามค่า pH มันก็แทบจะไม่มีกรดเลยแสดงว่าคนเป็นกรดไหลย้อนสามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอาการกรดไหลย้อนจะกำเริบเลยนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าสามนี่ยัง <laughs> ยังติดใจกับสามใบอยู่ อ่าอย่างไรก็ตามก็ลองดูด้วยตัวเองก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ